เจอตัวเจอ
ช่วยเพื่อน
เจอตัวเจอตัวเจอตัวเห็นไหม
ไม่เห็นจ้า
โอม โอมเห็นไหม เห็นต้องเห็น
ไม่เห็นไอ้เหี้ยกูไม่เห็น
มาอยู่ตรงผมดิ
ผมไม่เห็น
ช้าเกินไป
เข้ามาจ้ารถเข้ามาระวังอยู่เฉยๆก่อน
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิง ชิบหายแล้วชาร์จชาร์จชาร์จยิงเลย
ตาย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 มันตายมันตาย
จ่าในบ้านเหรอ
โอ้โหเต็มเลยเต็ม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  เจอวิทยุนะครับตรงผมเจอวิทยุนะครับ
เจอไหมจ่า
ล่าสุดเสียง
ชอบจังเลย
เหี้ยทหารรับจ้างรัสเซียแม่งปืนโหดใช่ไหม
เออมันมันเหมือนมันเหมือนแบบลูกกระจอกรัสเซีย การแต่งกายแบบยุทโธปกรณ์นั่นแหละ
ป้อมปืนยังโหดกูบอกเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยโมงดำเท่หวายสัตว์เอ้ย
ป้อมปืนของไอ้ที่ที่มันเป็นเอาเอาอะไรนะ
ชื่ออะไรอ่ะ
จัดจรวดเยอะๆนะ
เออ
อ๋ออยู่ข้างหลังแล้วตายเลย
ป้อมปืนที่มันเป็นเหมือนจะเอาไอพ่นเครื่องบินมามาทำอ่ะมันแปลงเอาอ่ะ โคตรเท่เฮียแรงด้วย
ป่าโดนขโมยต่างหาก
ไม่ใช่แล้วมันเป็นยังไง
โอ้แล้วกูไม่ได้เล่น marksman ชัวร์เลยเนี่ย
พายผิด
มีคนเล่นแล้วมั้ง
ทำไมมันก็อยู่ในตี้แล้วแล้วแต่ตี้เรา มันอยู่ในตี้ มันไม่ได้เกี่ยวกับทีมอื่น
อ๋อเหรอ แต่แต่ประเทศหนึ่งมันมีได้แค่สองคนไม่หรอ
ตี้หนึ่ง
อ๋อ
ไม่ค่อยมีใครเล่นหรอก
เออเออดีเลย เล่น marksman เอง
ห้าคนมันได้เหรอวะ marksman แน่พอได้ว่าอย่างน้อยห้าคน
ก็เมื่อกี้กูกูก็เล่น marksman ห้าคนในห้ากตีนี่แหละ
บางตี้มันต้องแปดคนไง
จริงเหรอ
พี่พี่ไปด้วยพี่
ขึ้นได้ป่ะเต็มป่ะลองดูดิ
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยสัตว์มีคนย้าย
โอเค
ตรงตรง squad สิบเหรอ
เฮ้ยกูไปได้แล้วกูไปแล้ว
ใช่ครับ
ได้แล้วนี่ไง ไอ้เราอะกองกำลังไอ้แต่เขาอะกองทัพนะแคนาดาไอ้ เอตัวละครพี่เป็นไงวะกูอยากเป็นเนี่ยใครๆนี่ใครนี่ใครใส่ชุดวอร์มไม่เชี่ยโคตรเท่
เป็นทหารโง่ เอด้วยแหละ
ไอ้นี่มันหน่วยอะไรอะ
เท่สัส
แล้วกูเป็นตัวไงวะ
ตา ลิบันด้วยตัวชุดทหาร
กูเป็นยังไงวะ
ทหาร
โอ้โหเชี่ยหมวกเลยกับวะไอ้สัส
เหมือนวิจิตร
กาก
แต่แค่ใส่แขนยาว
ไอ้เหี้ยใส่โม่งเท่อะกูอยากใส่โม่งว่ะแต่กูอยากเล่น marksman ได้ไหม
ใส่เสื้อ
ทำไมไม่ให้ทำไมไม่ให้เติมตังค์แบบตัวละครวะ เติม skin อะเนาะไม่น่าแบบนี้เลยอะไอ้เหี้ยชุดนี้มันโคตรเท่แต่ประเทศนี้กูเล่นกูเล่นแบบเอดีกว่า เปลี่ยนไงวะ
มันแม่งเรื่องเยอะว่ะ
หรอ
เขาเลือกได้ตอนเริ่มเกมเท่านั้นแหละ
มีปัญหาอะไรลูกพี่
ไม่มีครับ กำลังรอดักยิงคนอยู่ครับ
มันขับรถอีก
อย่างเอาอ่ะ ก็ให้ให้ช่วยหมุนไหม
จ้า
ให้หมุนไหม
เป้า
รอแป๊บนึง
หมุนผลักไปทางซ้ายอ่ะหน้ารถอ่ะ
ว่าจ่าเขาคือ ว่าแอบขำอยู่หน้าจอเหี้ย
จ่าผมว่าจอดรถแล้วเดินเถอะ
มันแอบยิ้มเหี้ยต้องแอบยิ้มในความแบบขับรถขับรถอะไรของมันนั่นแหละ
นี่เขาทำคอนเทนต์อยู่มันก็ต้องเข้าใจ
คือคือพี่
เนี่ยแบบอะไรนะแบบ squad ขับรถแบบพับจีอะไรเงี้ย
เดินเดิน
โอเค
โอเค
มาฮอมา เหมือน เหมือนมันจะส่งคนนะมันวกกลับแล้ว มันเบรกแล้วอ่ะ
เจ สิบสอง เป็นแฮนด์หรือเปล่านะ แตกยัง
มันลงคนแล้วข้างหน้าเราไปตัดกัน
ตัดขาตัดขา
จ้ามันจอดรถไว้ข้างโกดังนะมันอยู่ในรถมันอยู่ในรถขับออกไปแล้ว
เห็นแล้ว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 
ใช้รถไหมเอารถกลับนะ
ตุ้มเอานะ
ขอตำแหน่งที่แน่นอนของ วีนะ
เอ๊ะไม่ไม่มั่นใจหลังว่ะ
ถอยมาถอยมา
เล่นไปเลยเดี๋ยวดูหลังให้เล่นไปเลย กูจะอยู่ข้างหน้า
ไม่ได้ไม่ได้ใช้เอาไปเลยแล้ว ครับผม
ถอยเหรอ
เสียงเหมือนวิทยุเลยว่ะ เสียงเหมือนวิทยุเลย
ผมไปช่วยในธงไม่ได้นะ เขารู้แล้วเอาผมมา
ตัววิทยุวิทยุ
เรื่องวิ่งอยู่ตรงไหนครับตอนนี้
เจอวิทยุนะครับตรงผมเจอวิทยุนะครับ
ล่าสุด
เจอไหมจ่า
ล่าสุดเสียงเสียงยิงแถวนั้นอะ
เก้าเจอ เรดิโอเหรอครับ
เรดิโอใช่ครับ ให้ขุดเลยไหม
อ๋อหกเหรอไม่ใช่เก้า
จิมตาม
ได้คุณเลยครับ
เฮ้ยขุดวิทยุด่วนด่วนด่วน
กำลังตามไป
ยุศัตรู
มันตามขึ้นไป
ตึงกำลังตึงกำลังมันมาแน่
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมเข้าไปในบ้าน
ไปจิ้มหาตำแหน่งเลย หาตำแหน่งดีๆอยู่เลย
จิมต้องเข้ามาชิดเพื่อนเลยหอต้องชิดเพื่อนเลย
ก็ที่อะไรจะเข้าลงหอตรงนั้นนะ
หอมาหอมา
หอมา
ขุดขุดไป
รอรอระเบิด
ขุดไปขุดไป
ถ้า เอล วี มาบอกเลยนะผมเข้าไปช่วยเลย
บีดิ้งใช่ไหม อยู่ในป่านะระวังนะ
มาแล้ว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 
ล่วงล่วงล่วง
ใครมันมาหยุดพุ่งเดือยวะเนี่ย
ตายปะตายปะ
มันล่วงมันล่วง
นี่กูใคร
มันล่วงไปกี่ตัว
หมอกลัว
มาตัวเดียว
หมอกลัวหมอกลัว
เฮ้ยมันมาสองตัวกูยิงล่วงไปตัวหนึ่ง
ก็หมดก็หมดแต่ว่ามันมาอีกแน่
เออมาอีกอะ
อ๋อ
จ่าจ่ามาเติมจ่าจ่ามาเติม
ไม่ไม่ชุบโอมก่อน
เฮ้ยเอาไงกูกูไปเกิดได้อ๋อได้เหรอ
กูยังไม่ได้วางแรลลี่รีบชุบก่อน
อยากอยากเกิดพร่ำเพื่อดิมันเสียแต้ม เราชุบได้ชุบดีกว่า
เสียงแทงปะเมื่อกี้
เฮ้ยตีตะขาบปะ
แทงเพื่อนแทงเพื่อน
เชี่ยสวยแล้วจิม ทางออกทางวะ
radio bleeding แล้วครับ
โอเคโอเค
ตอนขโมงเดียว
ขอบคุณหมอ อยู่ใกล้ๆแล้วนะ
อะไรนะ
ไหวไหมไหวไหมให้ไปช่วยไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไปเราสองคน
จิมออกจิมออกจากตรงนี้
เราต้องเข้าธงนะ
เราเราวิ่งเข้าตรงๆเลยหรือไง
เออมันจะมีตามป่าวิ่งเข้าบ้านตามป่า
เอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหามุม cover ให้
เอตรงหัวกะโหลกแดงอ่ะ ระวัง เอาเข้าไปเช็คบ้านนี้
รถขี่ผ่านไปเมื่อกี้
เช็คให้
ก็เลยดูข้างนอกให้ อ้าวไม่มีใครเข้าอีก อยู่
อมดูลายที่มัน
เคลียร์เคลียร์
อมดูลายที่มันจะวิ่งตัดมาหาเราหน่อย
จากหมวกแดงใช่ไหม รับทราบรับทราบ จิมมอบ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 จิมมอบ มอบมอบมอบ รถมันจอดใกล้เรา
รับทราบรับทราบ
เดี๋ยวผมบอกให้วิ่งไปหาจ่าวิลเลียมได้ก็วิ่งเลยนะ
อ่าแฮมมอต้าเหมือนจะตูจะรู้ตำแหน่งแล้วนะครับ
หมอต้อง
น่าจะมาเลย
กำลังเข้ามาครับผม จากอ่า สอง
เลยหมอหมอวิ่งเข้าไปหาจ่าเลย
มาเยอะอยู่ครับ โอ้เยอะเยอะอยู่แล้ว
จ่าวางแรลลี่เลยป่ะครับ
มันจะมีของเรียกมาเลยนะ
อ่าตรงออฟเซอร์สิบสองเหมือนจะมีศัตรูนะมันยิงโรตีเราแตกอยู่อะ
โดนผมโดนว่ะ
บ้านแดงบ้านแดงบ้านแดง ทิศ E สองศูนย์เก้าสาม
เข้ามาก่อนเข้ามาเข้ามาก่อน
เอาไว้จ้า
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
รถถังถัง
มามามา
cover ด้วย cover ด้วยเดี๋ยวเลือดให้
ตรงหลัง upper โดนตีแล้ว
ทิศ E นะน่าจะเยอะอยู่
อาหัวแดง ขอพันแผลหน่อยดิยิงให้ ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์
เดี๋ยวผมไป check in upper ฮะ
ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ ขอพูดชุบไปนะ
ถอนถอนหาจ้าดีกว่า
เอาตัวตายนะ
ไม่หมอไม่หมอมีตอนยิง scope ไกล
หน้ามืดว่ะ
ถอยไปถอยถอยถอย ถอยไป
คอสผม
รถโรต้องวิ่งเข้าผมมีมีมี supply เหลือไหมครับ
ไม่มันยิงอย่าง
ใครใครใคร
อยู่ข้างหลังอยู่หลังนี่อยู่ข้างหลัง
S E S E S E
โอ้โหเหี้ยหงายท้องเกินแหบเกินแหบ
ลำบากแบบหนักเลยท่าน
เกินแหบเลย เฮ้ยรถจอดรถจอด
อ่า squad หนึ่งครับเกียร์วี
เยอะระวัง
squad สามโดนอะไร โดนแทงครับแทงครับโดนเอวีงัดด้วยครับ
รถจอดรถจอด
squad หนึ่งยาวว่างนะมีแทงอยู่เอ็ดจิตมาดาวแล้ว
สองตัว
มันกำลังซ่อมอยู่ตรงมาผมนอน
เห็นป่ะ
เจอนะยิงดิยิงดิ
ทิศไหนทิศไหนจ่าพุทธทิศ
เอ่อสองแปดสอง
แปด
ลองแทงนะ
โอเคเดี๋ยวผมส่องครับ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นคนละ
โอเค
กลางทุ่งกลางทุ่ง
เดี๋ยวเรารอให้มันมาใกล้ก่อน
ไอ้สิบเอ็ดส่งให้วีทีไปยิงแทงได้ไหม ammo อีกนัดหนึ่งก็ ammo หนักแล้ว
เขาวิ่งลงเนินไป
ไปดักหน้าให้
เหมือนจะไปทางขวาด้วยเอ้ยโผล่มาแล้ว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 อย่าเพิ่งยิงยิงเลยปะ
ก็ใครยิงวะเนี่ย
เฮ้ยตายเปล่า
ได้ไหมได้ไหม
ตายบ้าอะไรยิงคนละทิศเลย
เออหยุดหยุด smoke หยุด smoke
บ้า
นอนลงไป
กลางทุ่งนะ
มันเดินแล้วมันเดินแล้วมันเดินแล้ว เดินไปหารถเดินไปหารถ
ใครสโคบใครยิงรถขะยิงล้อรถให้หน่อยยิงล้อรถให้หน่อย
เฮียกูไม่เห็นรถเลยปัญหา
เฮ้ยหยุดยิงหยุดยิงหยุดยิงหยุดหยุดห้ามยิงเลยหยุดหยุดหยุด
มันยิงมันยิงส่งมาแล้วมันยิง
ระวังนะตรงนั้นมีแทงอยู่
ห้ามยิงห้ามยิงหยุดเลย
ยิงไป สู้ไม่ได้
ผมถอยผมถอย
เข้าป่าเข้าป่า
เมื่อกี้กำลังเอา อาร์ พี จี ยัดรถเลย
มันไม่ตายหรอมันนอนหรอพวกยิงโดนมัน
มันนอนมันนอน ไม่โดนไม่โดนโดนดินกระจุยเลยอ่ะ
มันลุมันลุกลุกวิ่งไปแล้วใช่ไหม
ใช่
ยิงเผื่อยากเหมือนกันนะ
เฮ้ย เสียงบ้อง
squad squad สิบสองเอาของมาเติมแพ็บหลังหน่อย
marksman นะ
ได้ครับได้ไม่มีรถเลยไม่มีรถเจผมขอไปกู้ก่อนนะ
เฮ้ย เจอตัว marksman
ครับผม
ตรงหกอะ
เจอตัวเจอ
ช่วยเพื่อน
เจอตัวเจอตัวเจอตัว วิ่งวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
mark มา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นไหม
เอามือหมอ
มาอีกแล้วเนี่ย เห็นไหม
ไม่เห็นจ้า
โอมเห็นไหม
ตรงไหน
เห็นต้องเห็น
ไม่เห็น ไอ้เหี้ยกูไม่เห็น
มาอยู่ตรงผมดิ
ผมไม่เห็น
ช้าเกินไป
โอเคโอเค
จ่ารถเข้ามาจ่ารถเข้ามาระวังอยู่เฉยก่อน
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิง ชิบหายแล้วชาร์จชาร์จชาร์จยิงเลย
ตาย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 มันตายมันตาย
ต้องเอาละ
ตัวในป่าที่จ่าบอกตายแล้ว
ผมยังไม่ให้ยิง
เออว่าเชี่ยกูลืมอ่ะ
จ่าในบ้านเหรอ
โอ้โหเต็มเลยเต็ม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  เมื่อกี้กูดูไม่ชัดมันใช่แหบมันไหม
จ่าผมจะปลุกปีศาจให้นะ
เฮ้ยเหมือนเหมือนมีคนกระอักเลือดข้างในว่ะ
หาที่กำบังเถอะออกจากตรงนี้ แยกแยกแยก ออกจากตรงนี้เลย
ได้ได้ แต่ผมไม่มีลูกทีมนะ
หลัง
แค่วางได้
ซอสเจ็ดครับให้ให้คุณกะเพราไปเจอ
ตายตาย
ใครอยู่ในบ้านอ่ะ
ไปเราตรงนั้นแหละเดี๋ยวให้สควอตเจ็ดเขา
ไม่มี
อ๋ออาร์มอาร์มอาร์ม โอมอยู่ไหน
ระวังข้างในเต็มเลยกูตายกูตุเย่
ที่เดิมที่เดิมโกดังมีนะ
อัดระเบิดให้
โค้งต่อไปเขาจะอยู่ที่สกอลอฟกับโบลิเวียนะครับผม
มี ตัวหนึ่งอยู่ตรงโกดัง
มาสิบสองมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมรอ
โอ้โห เราอย่าลั่นนะตอนเนี้ย เข้าไปเข้าไปเหยียบธงให้ได้ก่อนรอธงไหล นอกเหนือจากจากว่ามันเข้ามา
ขึ้นแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
นอกเหนือจากมันชิดเราต้องยิง
ผมไปส่ง
ได้เลย
ที่ไหนนะ
แต่ตอนนี้อย่าเพิ่ง
เหรอสควอตไหนอะ
ไม่ต้องรับ
เข้าไปเหยียบเข้าไปเหยียบธงให้ได้ก่อน
แต่ก็โอเคครับ
แทงมา แทงมาไฮเวย์แทงมาไฮเวย์
ขวาฮะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งมีรถมานะหนึ่งกำลังเข้า upper ไม่ไม่ใช่รถอะแทงเลยล่ะคุณ แทงแทง เจอกันคุณผม engine แตก
สามารถสองเสียง
ตลาดเรือ
บ้านเคลียร์
บ้านเคลียร์บ้านเคลียร์ บ้านผมเคลียร์
บ้านไหนเคลียร์อยู่บ้านนั้นไปเลย
ดักแถบอยู่นะตรง แอล แปดอะ
ประมาณด้วยเอสไนนะ
แต่ใต้ลงแหบแต่ใต้ลงแหบ
ออฟเซิร์ฟมีครับวิ่งเข้าไปแล้ว
อย่าเพิ่งลั่น
เพื่อนเงียบๆนะเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อน
จ่ามุมผมยิงได้นะ
เพื่อนใจเย็น
ชัวร์ไหมชัวร์ไหม
ขอนัดเดียวอ่ะ
ไม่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 ชัวร์แล้วไม่ชัวร์แล้ว
What
เฮ้ย ใครยิง
ไอ้ตีสิบยิง
ไอ้เชี่ย เวรแล้วไง
no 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 don't shoot don't shoot don't shoot yeah
เฮ้ยนอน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 ใครอยู่ซ้ายมือกูเนี่ยมันอยู่บ้านนี้มันอยู่บ้านนี้ สองตัว ใครอยู่ซ้ายมือนอนนอนนอนดินอนไอ้เหี้ยใครวะไอ้สัตว์ไม่ใช่ทีมเรานี่หว่า
กดโบข้อดิโบข้อดิ
บอกลูกทีมที่อยู่ในธงให้หาที่กำบังนะครับเดี๋ยวผมจะยิงจรวดเข้าไป
คุยกับมันแล้วมันไม่ฟังอ่ะคุยกันตั้งแต่แรก บอกมันอย่ายิงไม่เชื่อ
สลีปสลีปเย็ดแม่
สลีปเหี้ยเลย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอา เฮียแล้วไงแล้วกูอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
ต้องเข้าไปเก็บว่ะ
จ่าแจ้งสกอร์ท่าด้วยนะมีคน
มีมีมีนะครับมีอาคาศึกนะครับในเนี้ยมีอาคาศึกนะครับในเนี้ยว
างเลยรีบวางเลยจะได้มีแหบกัน คอนทักผมจะ
ขุดขุด
เอาไงจ๊ะ
แปดร้อย
เดี๋ยวผมล็อกบ้านนี้ให้
ล็อกไว้นะบ้านอ่ะต้องตั้ง
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
ตั้งแฮป
ตั้งป้อมเลย
เฮ้ยใครลั่นเนี่ย
ไปยิงไปยิงแล้วเปิดแล้วก็ยิงเลยเปิด
เลยเอาเลยเอาเลย
เอเอาหมอไหมเอต้องการหมอไหมต้องการหมอก
ลางถนน
ยังยัง
ตั้งนอก
เอ้าไอ้เหี้ยเพื่อนไอ้สัตว์เอ้ย what the fuck กูยิงเพื่อน
บอกแล้วว่าเพื่อนกันหมดในนี้ไม่มีใครเลย
ก่อนยิงเช็คก่อนดิ
ถงแรก
จ่าโดนไร
จ่ามาร์กดิเออ
ตามแนวป่าตามแนวป่าเสียงยิงใกล้ยิงใกล้มากใกล้มาก
ซ้าย
ตรงตรงที่มึงมาเลย
ซ้ายมือจ่าหรือขวามือจ่า
ไม่รู้ผม
ในป่า
รู้แค่ใกล้อ่ะ
จ่าผมคานไปนะ
ให้อาร์มให้อาร์ม cover มาวิ่งมาเลย
ผมหาที่สูงแป๊บ
เอสวย
สวย
ตรงนั้นแหละแถวแถวเอมีแน่นอน
ธงอ่ะ
กำลังจะเข้า
ไม่ไม่มึงไปไกลธงแล้ว
โอ้สามสิบกิกก็ยังเป็นได้
mark อะมู mark อะ
แอล วี มา upper นะ
หน้าแถวนี้ไม่เจอเลย
โอ้โห
เซสุเซสุเซยิงโดนอีกแล้วสุดยอดสุดยอด
ดูดีดูดี
สูสูมากยิงใครโดนยิงใครโดนขอโทษครับ
แพ้ยับเลยว่ะ
ไม่เป็นไรครับ